Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won it. say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet but those words they'll regret cause I've got some สวัสดีทีมงานกอลชอครับผมวันนี้ก็เดินทางมาทํางานในพื้นที่ที่ผมทํากันประจำแล้วก็มาเจอรถคันนึงเป็นยูสุดีแม็พอดีวันก่อนนะไปเจอที่สนามแข่งที่8ปดสปีดท,ที่ว่าวันก่อนที่เอาเลโวเราแล้วไปโดนรถเก่งแดกอะ่ะ พอดีเจอน้องเขาวันนั้นไปวิ่งด้วยเหมือนกันก็รถคันนี้แม่งสวยดี <c oughs> ก็เลยติดต่อทางเฟซบุ๊กน้องเขามาเพื่อจะมาทําการถ่ายคลิปแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูโอเคที <Okay. S 1> นี้เดี๋ยวเรามาชมกันว่ายี่สด,ดีแม็กคันนี้จัดทรงยังไงแต่งอะไรมาบ้างแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มเติมที่นอกจากมาจากโรงงานแล้วมีส่วนไหนบ้างไปเดี๋ยวไปพบกันเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนําตัวให้พี่ฟังหน่อยชื่ออะไรนะชื่อโยทินโกสุงครับ จทินโกซุมชื่อเล่นชื่อบอล bon ครับชื่อบอลเนาะชื่อบอลวันนี้พี่เดินทางมาติดใจรถเราที่สนามแข่ง8ปดสปีดวันก่อนที่เราไปชมกันทีนีพี่อยากถามก่อนว่าไออีซูดีแมคันนี้มันคือตัวไหนรุ่นไหนปีไหนครับเป็นอ e ีซูซูออนปี12ครับว่าแปลงหน้าเป็นปี16ครับอ๋อเป็นปี2012แต่เราแปลงหน้าเป็นปี2016ใช่ไหมแปลงหน้าครับอ๋อคือนี่รูปแบบรูปแบบหน้านี่คือเป็นปี2016แล้ว แต่รถเราเป็นปี2012ถ้าเป็นปี2016นี่จะเป็น1.9ป่ะ1.9ครับอ๋อแต่ว่าเครื่องเราเป็น2005ครับ2005ยูโร3เครื่องเราเป็น2005ยูโร3มาจากโรงงานถูกไหมแต่ถ้าเป็นหน้าแบบนี้มาจากโรงงานคือเป็นพวก1.9แล้วเข้าใจถูกใช่ไหมถูกครับโอเคแล้วนี่สีสีรถนี่คือเราทำมาใหม่ป่ะทำมาใหม่ครับเขาเรียกว่าสีอะไรแบบนี้สีน้ำเงินมุกม่วงครับตอนกลางคืนจะออกแบบมุ่วงอะครับอ๋อก็คืนออกม่วงกลางวันออกน้ำเงิน ค่าทำสีนี้ทั้งคันเท่าไหร่มันสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นนิดๆครับสามหมื่นสี่หมื่นนิดก็คือรื้อรื้อทั้งคันแล้วก็ทําสีใหม่หมดเลยครับอันนี้ได้แรงบลใจมาจากไหนสีนี้ชอบครับชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวชอบสีม่วงสีอะไรแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ําเงินแบบไปเลยก็มันจะซ้ำมาคนอื่นครับเพราะน้ำเงินมันเยอะแล้วครับก็เลยก็เลยได้ออกเป็นมิติสีนี้แต่ดูรวมๆแล้วมันสวยนะสีนี้นะกลางคืนก็จะเป็นอีกสีหนึ่งโดนแดดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งถูกป่ะ อ๋อโอเคงั้นเราไปไล่ของแต่งจากภายนอกก่อนชุดแรกที่ผมเห็นก็คือฝากระโปรงนี่เป็นแบรนด์ตัวนี้ G P G P P r a c i n g ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นอยู่ประมาณ9,000นิดๆครับ9,000นิดๆเนาะซื้อใหม่เป็นเพียวงานเพียวคาร์บอนใช่ไหมร้บเพียวเป็นเพียวเลยผู้ตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบากว่าฝากระโปรงเดิมเยอะเลยสิถ้าเป็นเพียวถูกปะถูกครับโคตรหล่อเวลา สีน้ำเงินม่วงอะไรนี่มันตัดกับฝากระโปรงคร์บอนนี่มันเข้าท่าดีนะโอ้ยสวยสวยสวยอะไรต่อมาคือล้อเป็นงานธรรมดาครับถึงงานธรรมดาบ้านๆเนาะครับตัวนี้เป็น C ียี่แปดถือว่าคียี่แปดหน้าหน้ากว้างเท่าไหร่ครับผมเก้าครึ่งครับหน้าหน้าครึ่งเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งครับอ๋อหน้าเก้าห้าหลังสิบสิบห้านะตัวนี้เป็นน็อตเป็นน็อตห้ารู อ่าที่เป็นยางยางเป็นยางตัวของซูแม็กเป็นซูแม็กใช่ไหมครับตัวนี้เป็นซูแม็กขนาดตัวประมาณขนาดสองสองสี่ห้าสี่สิบสองสี่ห้าสี่สิบสิบแปดนะถ้าหลังก็จะเป็นสองสองหกห้าสองหกห้าใช่ป่ะครับนี่สองหกห้าทับสามห้าสองหกห้าทับสามห้าล้อหน้าจะมีความหนากว่ายางหลังหน่อยนึงนะถูกไหมมีการใส่สเปซเซอร์ด้านในมาด้วยนี่สเปเซอร์หน้าเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้าน่าจะนิ้วหนึ่งเนาะถ้าดูจากสายาสตาอ่าหน้านิ้วหนึ่งหลังก็น่าจะไม่ค่อยให้ผูเยอะเท่าไหร่อ่าหน้าก็น่าจะนิ้วหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าพูดถึงดีแม็กเนี่ยต้องบอกว่าเสริมสเปเซอร์มาแค่นิ้วเดียวเนี่ยมันก็ม,นกมันก็ล้นออกมาทรงกําลังดีนะครับแต่นี้คือจบครับสแควร์เนาะอันนี้อันนี้เป็นงานไทยหรืองานนอกงานแท้งาน ธรรมดาครับงานตลาดงานตลาดทั่วไปเนาะตัวนี้เราเราเราติดเองไหมหรือให้ร้านทําให้ร้านทำให้ร้านทาให้ก็คือได้ตัวแป้นมิเนียมนี่มาแล้วก็ตัวนี้มามากับกระจกอยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่าเดิมทีตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดํานะใช่ไหมพอเราแกะออกมันก็จะเป็นเบาอยู่ทีก็้ลงทํามิเนียมแปะไว้ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่จําได้ป่าประมาณพันห้าทีพันห้านะครับสแควร์คู่หนึ่งแต่ว่าใส่กระจกนี้เคยเจอปัญหาอะไรพวกแกงอ๋อยังยังยังไม่เจออะไรยังไม่เจอนะ เมื่อก่อนพี่เคยเคยมีแบบนี้แหละแล้วก็ไปจอดที่ไหนว่าพวกก็บิดเล่นอะบิดบิดตกเป็นเขาควายเป็นอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออแต่ว่าปรับยากนะปรับยากหาอุตสาห์ไม่เจอใช่ไหมแต่ก็สวยดีอ้าวเราไปกันต่อครับไปลงมาที่ด้านหลังตัวนี้ตัวนี้เป็นค้ำเขาเรียกว่าค้ำอะไรนะเคซี่คาครับเคซี่คาเคซี่คาถ้าสมมติถ้าผมไปซื้อที่ที่อู่เนี่ยผมบอกเขาว่าใส่ค้ำกระบะใช่ไหมเขาเรียกว่าค้ำกระบะครับแต่มันจะมีพวกค้ำ เค้กัมอะไรวีเพจอะไรเขาเหรอครับอ๋อมันมันมีหลายทรงเอางี้แหละแต่ว่าเราตรงนี้เป็นเหมือนตัวเอ็กนะครับเป็นงานเคซีบาร์หรืสิงคือเป็นแบรนด์เขาเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นแบรนด์เคซีขาแพงไหมครับไอ้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ประมาณสี่พันห้าสี่พันห้าเนาะเป็นเป็นเป็นไทเทเนียมหรือเป็นงานไดเป็นงานไดครับเป็นงานไดนะตัวนี้แล้มีตัวจอยเจาะกับกระบะเลยนะถูกป่ะนี่สติ๊กเกอร์ด้านหลังสนใจตรงนี้แหละหล่อเก้านิ้วอันนี้พูดถึงอะไรไอ้เก้านิ้วขนาดเก้านิ้วนี่คืออะไร อันนี้ก็ไม่ดูครับเดี๋ยวต้องถามประธานกลุ่มครับอ๋อต้องถามประธานหนเดี๋ยวรบกวนฝากถามหน่อยนะว่าประธานกลุ่มครับไอหล่อเก้านิ้วคืออะไรถ้าเขามาดูคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์ให้ผมฟังได้ว่าไอเขาว่าเก้านิ้วเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับโอเคอ๋อทีนี้เรามามาคุยกันเรื่องจัดทรงจัดทรงนี้อธิบายให้พี่ฟังหน่อยว่าหน้าโหลดเท่าไหร่หลังโหลดเท่าไหร่มีข้อดียังไงรถคันนี้ผมหน้าเป็นโหลดหนึ่งนิ้วครับเป็นสตัดปรับเกียวครับหลังเป็นโหลดห้านิ้วแบ่งไปกล่องโหลดสามนิ้วครับ แล้วก็ดัดดดัแหนบช่วยแล้วก็เป็นโช๊คคุ้ยครับเป็นทําแบบต้นบ้านตันเจ็ดนะครับพี่ต้นบ้านตันเจ็ดคือแข่งได้ด้วยแข่งได้ด้วยครับโช๊คยังเป็นโช๊คเดิมไหมหรือโช๊คสีเป็นแอสเซคคอร์สครับสีต้นเลยครับไม่ครับแค่ข้างหลังครับข้างหลังโช๊คน้ายเป็นโช๊คเดิมครับถูกปะนี่ช่วงล่างการที่เราไปแข่งในสนามเนี่ยมันช่วยได้เยอะไหมได้เยอะได้เยอะอยู่ครับพี่แต่ว่าถ้าถ้าขี่บนถนนทั่วไปกระด้างปะไม่ครับก็ปกติดีครับปกติเหมือนรถเดิมใช่ไหมแต่ว่าช่วยในการยึดเกาะถนน เ<ม>วลาเราออกออกตัวเงี้ยครับมันจะแบบมันจะไม่สะบัดเท่าไหร่ครับเพราะปกติแล้วรถกระบะเวลาเราขี่มันจะมีปัญหาเรื่องตรงที่ว่าท้ายท้ายปัดเนาะแม้กระทั่งรถเดิมๆที่ออกกศูนย์ถ้าเราเข้าโค้งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องท้ายปัดแต่ถ้าว่าเราทําในสเต็ปที่เราพูดนี้ก็คือคบจบปัญหานั้นช่วยได้เยอะเลยเอา,อางี้ดีกว่าดัดแนบถอดแนบชักแนบออกครับนี่มาดูท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกลมไปดู ต้องดูข้างหลังใช่ไหมอันนี้ลงทุนมุดให้ดูเลยก็คือควยโชกก็คือปกติโชกมันจะอยู่อยู่หลังทั้งคู่ถูกปะอันนี้ก็คือฝั่งซ้ายเราไว้ข้างหลังฝั่งขวาเราคว,าาวายไปไว้ข้างหน้าถูกปะช่วยในการออกหัวอ๋อเพราะปกติพวกอีวิสุดโชกก็จะอยู่ฝั่งหลังหมดนะจะเป็นคู่คู่กันเลยอ๋อทีนี้เราก็มาไปควยแล้วนี่สุดเรา ไปศึกษาอย่างไรหรือทางร้านแนะนําหรืออะไรทางทางร้านแนะนําทางร้านแนะนำใช่ไหมแต่พอมาทดลองใช้จริงมันโอเคโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมไปลองบ้างรถผมครับน่าจะทํำไปเยอะไปเดี๋ยวดูภายในดีกว่าป่ะครับทีนี้ภายในมีบัตบูสบัตบูสบัตบูสตัวนี้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยหกสิบปอนด์วะหกสิบครับเออเป็นงานหน้าดำนะถูกไหมครับเมื่อก่อนมีร่องรอยการใส่ดิฟฟี่นะแต่ไม่แกะออกวะแกะออกครับแสบแสบตาอ๋อแสบตาไปเปลี่ยนใหม่เลยพี่อ๋อจะเปลี่ยนใหม่อยากได้เป็นแบบไหน เอวันครับอยากได้เอวันออแม่งสวยครับพวงมาลัยเป็นเวอร์เทคเนาะดีกว่าครับเวอร์เทคกระชับมือปะตัวเนี้ยกระชับมือดีครับเป็นคอบางนะตัวนี้แล้วพวงมาลัยเวอร์เทคบอกบอกตัวนี้เป็นบอกเคอร์กี้เป็นเคือกี้สี่หนึ่งห้าสองพันสิบแปดงานงานแท้ครับแต่ไม่มีผ้าเคอร์กี้สี่หนึ่งแปดงานแท้แต่ไม่มีผ้าอ๋อสี่หนึ่งห้าแท้กับเทียมต่างกันยังไงเขาดูกันยังไงรู้ปะมันจะดูต่างกันที่ข้างหลังครับ มันจะเขาบอกว่ามันจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ไม่ค่อยเหมือนครับนี่คืองานแทนนะครับคุณผู้ชมคู่หนึ่งเท่าไหร่ครับผมสองข้างเลยเพราะนั้นซื้อมามันมันหลายปีให้มัน,มนตั้งแต่สองพันสิบแปดสองสองปีกว่าได้แล้วจําราคาไม่ได้ประมาณจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับโอเคมไม่เป็นไรสามหมื 30, ่นนะพี่เพราะนั้นรถกระบะสิ่งเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นจะต้องมีการโมดิฟายอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฟถูกว่าครับไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่คันถูกไหมครับมาดูคันนี้ ทุกคันต้องมีอ่ะมผมว่าเอามันต้องอยู่ในเกสเนี่ยนั่นไงเห็นไหมเจอแล้วตัวนี้ก็คือกล่อง ECU ใช่ปะ่ะครับ ECU เป็นกล่องพว่วงแยกเนาะดันยกเนาะตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมแต่จําชื่อรุ่นไม่ได้หรอกรแต่ว่ารถกระบะซงอ่ะใส่กันส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้เนาะในสติปสติปบ,บ้านเราครับอืมเนี yeah, ่ยเราเห็นความลับหนึ่งอย่างแล้วทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของใต้าฝากระโปงดีกว่าน่าจะมีอะไรซื้อไปอีกแน่นอนเลยไปเอาเปิดฝากระโปงให้พี่ดูหน่อยต้องต้องมีอะไร นั่นไงว่าแล้วจริงๆกระป๋เดิมๆมันไม่ค่อยขี่กันใช่ไหมครับมันอยู่ที่คนชอบเลยพี่อ๋ออยู่เราชอบอันนี้เราแต่งเพราะความชอบเราถูกป่ะครับตัวนี้เป็นเดีวด๋วดูอันดับแรกก็คือท่ออินเตอร์ครับท่ออินเตอร์ตัวนี้อินเตอร์เราก็เปลี่ยน้วยใช่ป่ะเปลี่ยนครับเป็นอินเตอร์ตรงรุ่นเลยไหมก็เป็นงานงานสร้างขึ้นมางานสร้างเนาะตู้เต็มหน้ากระจังพอดีเลยอินเตอร์ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับผมเฉพาะชุดอินเตอร์ประมาณ 8ปดแป้าครับประมาณ8 5ดพเนาะร,รวมต้งท่ออะไรด้วยท่อรวมท่อแอร์โฟรวมอะไรกรองรตัวนี้หมดใช่ไหมตัวนี้ฝาเครื่องเราก็ทําสีมากเก่า <c oughs> ไม่เป็นไรก็ยังสวยดีนะระบบน้ํามันนี่มีเลคูลเลตมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเทอร์โบ,บเป็นเทอร์บโบสามพปาสี่ครับเฮ้ยไม่ค่อยเห็นนะมันส่วนมากจะเป็นรถแบบ รุ่นแบบเก่าๆครับเพราะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปเป็น C4 เหมือนละ C4 แล้วอย่างที่เราเคยลองเนี่ยโบสามพันปากสี่สี่กับไอตัวปากสี่สิบเอ็ดเราเนี่ยความรู้สึกแตกต่างกันไหมอาจจะแตกต่างครับเพราะผมว่า C4 น่าจะบูทเยอะกว่าดึงแรงกว่าความดึงแรงกว่าแต่ตรงนี้ตรงนี้บูทเราอยู่กี่ปอนด์ของผมครับสามสิบห้าครับสามสิบห้านี่ล็อกไว้ไหมล็อกล็อกครับต้องล็อกไหมไม่ให้ไหลครับขนาดขนาดบูทบูทโบปากสี่บเอ็ดบูทออกมาทั้งสี่ไอสามสิบห้าแล้วนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะปกติเราโบสะโบป่าสี่สี่บางคนก็30กว่า40ถูกไหมแล้วแต่คนแต่ถ้าพวกป้าพลังหน่อยก็จะ50ปอนด์ห้าสิบใช่ไหมแต่ไอพวกนั้นก็น่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันลำบากครับคันนี้อาศัยติดติดใบครับติดใบบูตติดใบกับโบสามพันสี่สี่ไหมติดใบกว่าครับติดใบรอบมาเร็วกว่าไม่ไม่ไม่รอรอบเลยครับโอ้หทีนี้ก็มาดูหัวฉีดได้เปลี่ยนไหมเนี่ยดูลักษณะมีหัวฉีดครับเป็นหัวฉีดอะไรครับ เป็นหัวฉีด947ครับ947รุ่นยอดนิยมตัวนี้เนาะรถซิ่งดีแมคมึงใส่ทุกคันเลยมีพัดลมไฟฟ้าพี่พัดลมไฟฟ้าช่วยไม่ไม่ให้เครื่องห่วงหรือวะครับไม่มันหนักเครื่องห่วงเครื่องเพราะปกติพัดลมที่มันมาอยู่ในรถเนี่ยมันต่อจากเครื่องถูกปะมันต่อจากเครื่องมาคือีเราใส่พัดลมไฟฟ้าก็เป็นระบบไฟฟ้าของรถช่วยทํางานทีนี้อาการที่ใส่พัดลมไฟฟ้าไปอ่ะดีขึ้นปะมันก็ ดีนะครับพี่มันก็ช่วยในการแบบระบายความร้อนนะครับก็มีนี่พอน้ำมินยมหม้อน้ํามินยมมาอีกเอาพูดง่ายง่ายคืออายุมีเฉพาะตัวเครื่องที่เป็นเดิมนอกนั้นผมแกะทิ้งไปหมดแล้วพี่ถูกไหมครับโอ้สุดยอดก็ถือว่าสวยนะถือว่าแต่งในระดับหนึ่งที่แบบว่ารถบ้านทั่วไปหลังถนนต้องประมาณนี้ครับถูกปะอ่ะก่อนจะจากกันไปเดยวฝากน้องบอลหน่อย ใครติดตามผลงานน้องบอลได้ที่ไหนเป็นเฟซบุ๊กก็ได้ครับเฟซเฟซบุ๊กชื่อบอลปากช่องครับภาษาอังกฤษ D A W L เนาะแล้วก็ปากช่องภาษาอังกฤษเลยเนาะนี่เดี๋ยวผมขึ้นตัวเฟซบุ๊กน้องไว้ตรงนี้ทีนี้ก็ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถคันนี้หรือชอบทรงนี้หรือเกี่ยวกับรถทักมาสอบถามได้เนาะน้องเป็นกันเองมากครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องบอลมากครับที่ให้ผมมาถ่ายคลิปกับ s u d i e m a x ปี2012ครับอ่าแปลงเป็นปี2016 ครับอ่าโอเค2 5 0 0 c ซีซีคันนี้สุดยอดมากขอบขอบคุณครับผมวันนี้ที่มวยผมมาสวัสดีครับ,รบก็ก่อนจะจากกันไปก็ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคผมกดไลค์กดแชร์ share, เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็เริ่มกลับมาทำคลิปแล้วขอบคุณมากมที่ติดตามรับชมครับผมมีอะไรก็อินบน็ i n เ o x ในเฟซบุ๊กผมมาได้หรือไม่ก็อคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะวันนี้ไปแล้วกลับบ้านแล้วสวัสดีครับ